นี่ครับบริเวณที่มีการขุดพบนะ ลักษณะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยฮะ บ่อน้ำก่ออิฐ ขนาดใหญ่แล้วกลมๆนะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของวังหน้านะ ครับตอนนี้ครับก็ทำการจอดรถไว้ที่สนามหลวงแล้วนะครับตอนนี้คือที่สนามหลวงเนี่ยเขามี พิธีในการสักการะพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วที่อัญเชิญมาจากประเทศจีนนะ ก็จะมีคนเยอะเหมือนกัน แต่จอดรถไว้ที่สนามหลวงนี่แหละนะเราเดินไปครับ ข้อมูลนี้ผมก็ทราบมาจากคุณหนุ่มรัตนะนะครับ ว่ามีการขุดไปพบกับ เป็นบ่อน้ำโบราณนะก็เลยมาชมนะฮะ จะอยู่บริเวณเชิงสะพานพระปิ่นเกล้า ฝั่งพระนคร ซึ่งน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของวังหน้านะเพราะว่าแถบเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่ของวังหน้า มีพิพิธภัณฑ์มีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหล่านี้ เดี๋ยวเดินไปกันครับ นะครับเราก็เดินเรียบไปเลยนะบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีการก่อสร้างทางรถไฟสายสีส้ม เป็นรถไฟใต้ดิน ก็เลยมีการสำรวจก่อน การสำรวจเช่นนี้นะจะมี การสำรวจทุกครั้งถ้าเกิดว่ามีการก่อสร้างอะไรก็ตามนะ ยิ่งเป็นในเขตของโบราณสถานต่างๆเนี่ยต้องมีการสำรวจก่อน แม้ว่าตามท้องถิ่นเนี่ยก็มีการสำรวจนะ เช่นที่เมืองโบราณเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นตอนนั้นมีการขุด เพื่อที่จะวางท่อแก๊สครับ อยู่ในเขตเมืองโบราณเขาก็ทำการสำรวจก่อนก็พบหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วย ที่อยุธยาเช่นกันครับถ้าเกิดว่ามีการก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะต้องสำรวจก่อนเช่นกัน เช่นที่วัดเชิงท่า ก็พบกับ เป็นท่าน้ำโบราณนะ ก็เลยมีการฝังกลบไว้นะครับเพื่อไม่ให้ทำลายหลักฐานทางโบราณคดี ตรงนี้ถ้าเกิดว่าทำอะไรไม่ได้เนี่ยเขาก็น่าจะมีการฝังกลบนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับบริเวณที่มีการขุดพบนะ ลักษณะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยฮะ อ๋อ บ่อน้ำก่ออิฐ ขนาดใหญ่แล้วครับกลมๆนะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของวังหน้านะ นี่เขาสร้างสะพานเนี่ย สะพานข้าม แม่น้ำเจ้าพระยาสะพานพระปิ่นเกล้า เขาคงจะพบตอนนั้นด้วยนะผมคิดว่านะ เขาก็เลยไม่ได้ทับบริเวณของ บ่อน้ำตรงนี้ไว้นะครับ นี่ครับสะพาน เชิงสะพานตรงนี้ครับ บริเวณที่ตั้งของบ่อน้ำนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดบวรสถานสุทธาวาสในเขตพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์จากแผนที่เก่าจะตั้งอยู่ริมคลองโรงไหมที่ออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเดิมมีโรงไหมของหลวงตั้งอยู่ปัจจุบันได้สร้างเป็นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า หลังจากที่คุณหนุ่มรัตนะได้แชร์เรื่องราวนี้จึงได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเช่นหม่อมหลวงชัยนิมิตนวรัตน์ได้ให้ข้อมูลไว้ว่าเป็นบ่อน้ำที่ใช้ในระบบกรองน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อใช้ในวังหน้าเมื่อเราลองพิจารณาจากแนวสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าที่สร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ไม่ได้สร้างทับบ่อน้ำนี้จึงเป็นไปได้ว่าทางกรมศิลปากรน่าจะมีข้อมูลการสำรวจมาก่อนหน้านี้และทำการฝังกลบเพื่อไม่ให้กระทบหลักฐานทางโบราณคดีจนกระทั่งมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มจึงมีการเปิดหลุมนี้ให้ประชาชนได้รับรู้เรื่องราวในอดีตอีกครั้งครับ
ตำแหน่งนะครับจะเยื้องๆกับสำนักงานสรรพากรภาคสาม ตรงนี้ก็รถก็ขึ้นสะพานไปนะครับเชิงสะพานพอดีเลย กลมขนาดใหญ่เลยครับ ไม่แน่ใจว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่เนี่ยเส้นแต่ ประมาณคร่าวๆด้วยสายตาแล้วเนี่ย ประมาณไม่ต่ำกว่าสามเมตรฮะ ก่ออิฐกลมเลยครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของวังหน้านะฮะเพราะว่าตรงนี้มันติดต่อกันเลยครับ นะ
ทีนี้มาดูที่แผนที่นะครับแผนที่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ เป็นแผนที่กรุงเทพนะ อันนี้ซูมซูมเข้าไปนะแล้วก็จะเห็นตรงนี้จะมีวัดบวรสถานสุทธาวาส แล้วก็จะมีคลองนะตรงนี้เป็นคลอง ตรงนี้เป็นสะพานและสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ บริเวณน่าจะอยู่บริเวณตรงนี้ จะอยู่เยื้องๆกับวัดบวรสถานสุทธาวาสนะจะมีกลมๆเนี่ยกลมๆตรงเนี้ย ตรงข้ามกัน บริเวณนี้ กลมๆนี้ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่าแต่คือวัดเนี่ยจะอยู่เยื้องๆอย่างนี้แหละ กับ จุดที่ขุดพบนะครับ